ผู้หญิงไปเที่ยวกับแฟนครั้งแรก แฟนคนรักอ้างว่าโรงแรมไม่มีห้องว่าง เลยจะขออยู่ห้องเดียวกับเธอ และไม่ได้มีแค่เรื่องนั้น เขายังหยิบเสื้อผ้าชุดหนึ่งที่โป๊ให้เธอเปลี่ยนใส่อีกด้วย ผู้หญิงตั้งใจจะปฏิเสธ แต่แฟนกลับผลักเธอเข้าไปในห้องน้ำทันที แต่เธอลื่นเท้า ผู้หญิงล้มลงกลางห้องทันที หัวกระแทกอ่างล้างหน้าแล้วหมดสติไป แต่ในตอนนั้นเอง ความทรงจำแตกกระจัดกระจายผุดขึ้นมาในหัวมากมาย เธอเห็นภาพว่าแฟนคืนนี้โน้มน้าวจนเกิดความสัมพันธ์ขึ้น ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ตั้งท้องก่อนแต่งงาน พ่อแม่เร่งให้แฟนแต่งเพราะลูกมีท้องแต่แฟนไม่ยอม แต่แฟนกลับบีบบังคับเธอ ให้โอนร้านเล็กๆที่เธอดูแลมานานให้เขา ถึงยอมแต่งงานด้วย เพื่อให้ลูกมีอนาคต เธอจึงเซ็นสัญญาโอนร้าน หลังแต่งงานแฟนก็เผยนิสัยที่แท้จริงออกมา ปล่อยให้เธอเป็นคนเลี้ยงดูฟรีมานับ10 ปี คอยดูแลทั้งครอบครัวของเขา เมื่อพ่อแม่ป่วยหนักต้องรักษาเร่งด่วน แฟนเอาเงินทั้งหมดของเธอไป แต่ไม่ยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลแทน จนสุดท้ายทำให้พ่อแม่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า พอตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอตกใจสุดขีด แม้ว่าเธอจะไม่รู้สาเหตุว่า ในหัวฉันจะมีความทรงจำพวกนี้เพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าทุกอย่างดำเนินไปตามที่เกิดขึ้นคืนนี้ ทุกอย่างในความฝันดูเหมือนจะกลายเป็นความจริง ถ้าทุกสิ่งในความฝันเป็นเรื่องจริง ฉันต้องเปลี่ยนทุกอย่างนี้ให้ได้ พอเธอออกมาจากห้องน้ำ เธอวางแผนผูกมัดแฟนของเธอไว้ในโรงแรม แฟนนึกว่าเธอคงคิดได้แล้ว อยากเล่นแบบที่ต่างออกไปกับเขา แต่เธอกลับไม่พูดพร่ำทำเพลง แล้วส่งตบหนักหนึ่งครั้ง ถึงได้ตบนี่ฉันว่าอาจจะเรียกว่ารางวัลสำหรับเธอด้วยซ้ำ แฟนงงงันทั้งหน้า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหลังจากเธอออกจากห้องน้ำ จิตใจของเธอก็พลันเปลี่ยนไปอย่างสุดขั้ว แต่เธอไม่อยากเสียเวลามาอธิบายให้เขาฟัง เลยผลักเสื้อผ้าแฟนออกไปกองกองทิ้งไว้ กลางความหนาวเหน็บข้างนอกท่ามกลางหิมะ เธอหมุนตัวจากไปโดยไม่หันกลับมามองแฟนเลย ไม่ไกลนัก เบื้องหลังได้ยินเสียงคำสบถของแฟนดังตามมา เธอเองก็ไม่คาดคิดว่าแฟนจะมีความตั้งใจที่เข้มแข็งถึงขนาดนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับ เขาจึงต้องรีบวิ่งหนี แต่เท้าเกิดลื่นทำให้ชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งข้างทางโดยตรง แม้จะเป็นการเจอกันครั้งแรก แต่เขากลับรู้สึกว่าผู้ชายนั้นให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด หญิงคนนั้นก็คิดได้อย่างรวดเร็ว ในความฝันที่ทำนายอนาคต เธอเคยเห็นผู้ชายตรงหน้าในฝันนั้นแล้ว แต่ยังไม่ทันได้คิดให้ละเอียด แฟนของเธอก็วิ่งตามมาถึงที่นี่แล้ว ดึงเธอไว้เตรียมเคลียร์กัน แต่เธอก็ไม่ใช่คนยอมง่ายๆ เธอฉวยผ้าปูที่นอนจากตัวแฟนอย่างรวดเร็ว แล้วดึงมันออกมาอย่างแรง จากนั้นก็โยนมันทิ้งไปเลย ทำให้แฟนต้องเปลือยท่อนบนยืนสั่นกลางหิมะ คุณทำอะไรของคุณ ทำไมล่ะแน่นอนว่าตอนที่คุณอ่อนแอก็ต้องเอาให้เต็มที่สิ จากนั้นเธอก็ฉวยโอกาสตอนแฟนไม่ทันระวังเตะเขาจนล้มลงและควบคุมตัวไว้ได้ ผู้ช่วยด้านข้างที่เห็นว่าเธอเกรี้ยวกราดขนาดนี้ ถึงกับตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ แต่ชายคนนั้นกลับไม่ได้รู้สึกไม่ดีเลย ตรงกันข้าม เขากลับชื่นชมมากด้วยซ้ำ เพราะผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูบอบบาง แต่รู้จักสู้ตอบในสถานการณ์แบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดที่ไม่ธรรมดาของเธอ ส่วนแฟนในตอนนี้ก็ถูกพรากจากเธอเพราะความดุร้ายของเธอ เลยได้แต่พูดคำหยาบแล้วรีบหนีไปจากที่นี่ ชายคนนั้นในขณะเดียวกันก็เห็นว่าเธอกำลังยกเท้าหยอกเพราะหนาว จึงหยิบถุงเท้าซึ่งเป็นสินค้าจากโรงงานของพวกเขาออกมาจากกระเป๋า ให้เธอเปลี่ยนใส่ สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกชอบเขามากขึ้นทันที และก็เป็นช่วงเวลานั้นเอง เขาสุดท้ายก็นึกออก ในความฝันเขาเห็นในข่าวทีวี มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตอนผู้ชายออกไปข้างนอก เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ถ้าคำนวณเวลาให้ละเอียด ก็จะตรงกับพรุ่งนี้พอดี ดังนั้นเขาจึงรีบบอกข่าวว่าผู้ชายจะตายในพรุ่งนี้ พูดออกมาเลย ผู้ชายได้ยิน ความรู้สึกดีกับผู้หญิงก็หายไป เขาคิดว่าเจอคนทำนายโชคผีเข้าผีออกแน่ ผู้หญิงก็เข้าใจ ถ้าบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่สิ่งที่เธอฝันไปเอง กลัวว่าเขาคงคิดว่าเธอเป็นบ้าแน่ๆ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ เธอจึงทำได้แค่เตือนผู้ชายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พรุ่งนี้อย่าไปทางใต้โดยรถจะดีที่สุด แต่ผู้ชายบอกว่าเขามีออเดอร์ใหญ่พรุ่งนี้ ต้องไปคุยด้วยตัวเองเท่านั้น พูดจบก็พากับผู้ช่วยเดินออกไปทันที ขณะเดียวกันในใจผู้หญิงก็สับสนและทรมานมาก เธอทนมองคนเป็นๆต้องจากไปต่อหน้าไม่ได้ ให้ต้องตายต่อหน้าต่อตาเธอแบบนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ช่วย ตลอดชีวิตเธอจะรู้สึกผิดไปตลอด เมื่อคิดจนถึงจุดนี้ เธอจึงตัดสินใจทันที เลยตะโกนเรียกผู้ชายที่กำลังจะไป แล้ววิ่งไปขวางหน้าจับแขนเขาไว้ทันที ตายหรือแต่งงานกับฉันเลือกเอา เลือกเอาสักอย่างสิ วันรุ่งขึ้น พนักงานในโรงงานต่างคิดว่าผู้จัดการของพวกเขาตายแล้ว เลยมีคนหนึ่งคนแล้วคนหนึ่งถือรูปผู้ชายเอาไว้ แล้วก็ร่ำไห้โศกเศร้ากันอย่างหนัก แต่ว่าพอสักครู่ต่อมาผู้ชายนั้นก็โผล่มาที่ประตูทันที ปรากฏว่าเมื่อคืนเขายังเชื่อคำพูดของผู้หญิง ไม่ได้ไปทำงานต่างจังหวัด แต่กลับไปจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานทะเบียนราษฎร์กับเธอในวันนี้ นี่เองที่ทำให้เขาหนีพ้นหายนะได้ ไม่ได้เสียชีวิตในการเกิดอุบัติเหตุนั้น ด้านผู้หญิงอีกคนที่ดูข่าวเช้า ก็รู้สึกขวัญแขวนและหวาดกลัวไปอีก โชคดีที่เขาเลือกจดทะเบียนกับเธอในวันนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงเลี่ยงอุบัติเหตุครั้งนั้นไม่ได้แน่ แต่เธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาตลอดไปหรอก เหตุผลที่แต่งงานก็เพื่อเบียดเวลาของเขาเอาไว้ ช่วยให้เขารอดจากเคราะห์กรรมครั้งนั้น ตอนนี้พอภัยพิบัติผ่านพ้นไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เธอจะแยกทางกับเขาได้แล้ว แต่ระหว่างที่เธอจ้องใบทะเบียนสมรสอย่างเหม่อๆแฟนหนุ่มกลับมาที่ร้านของเธออีกครั้ง แล้วก็อย่างหน้าด้านไม่รู้สึกละอาย ขอให้เธอโอนร้านนี้มาเป็นชื่อของเขา อ้างว่าเธอเคยสัญญากับเขาไว้ก่อนหน้านี้ ว่าหลังแต่งงานแล้วต้องดูแลสามีและเลี้ยงลูก ผู้หญิงคนเดียวอย่างเธอ มีทรัพย์สินมากมายก็ไร้ประโยชน์ ยังจะให้เขามาดูแลเธอจะดีกว่า เธอเองก็ตกใจจนพูดไม่ออกกับความหน้าด้านของแฟน เขาเองก็ไม่เคยเห็นใครหน้าด้านขนาดนี้มาก่อน จึงปฏิเสธแฟนอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเห็นว่าผู้หญิงไม่ยอมรับน้ำใจแต่กลับถูกบังคับ แฟนก็รีบเรียกนักแสดงสมทบที่เตรียมไว้ล่วงหน้าให้มา ให้พวกเขาถือป้ายผ้าใส่ร้ายเธอเป็นเจ้าของร้านใจร้ายและมั่วไปทั่ว มักจะโกงหลอกลวงคนอื่นอยู่เสมอ พอมีคนมามุงดูเป็นกลุ่มใหญ่ แฟนก็ชูสัญญาย้าย10ร้านออกมาอย่างท้าทาย พยายามบีบบังคับให้เธอเซ็น หากไม่เซ็นเขาจะให้พวกพ้องพวกนี้มาวุ่นวายในร้านทุกวัน ทำให้เธอไม่สามารถทำมาหากินได้ตามปกติ แต่ยังไม่ทันพูดจบ ก็มีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากฝูงชน และในมือยังถือเครื่องคิดเลขด้วย เขาอ้างตามงานในพื้นที่ว่าแฟนคนนั้นพามา4คน รวมกันแล้วต้องจ่ายค่าจ้างวันละ400 ก็เท่ากับเดือนละ 12,000 ถ้าเขายังทำแบบนี้ต่อไป เชื่อได้ว่าอีกไม่นานกระแสเงินสดจะขาดระหว่างทาง พอถึงเวลานั้นถ้าจ่ายค่าจ้างไม่ได้คงจะอับอายแน่ จากนั้นเขาก็เริ่มยุยงพวกนักแสดงเหล่านั้นใหม่ เสนอว่าจะให้พวกเขาคนละ200ต่อวัน ให้พวกเขาถือป้ายผ้า ไปตะโกนประท้วงหน้าบริษัทเล็กๆของแฟน บอกว่าเขาเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ ค้างค่าจ้าง เอาเปรียบพนักงาน ยื้อชิงทรัพย์สินของแฟนเก่า ไม่ใช่คนดี และที่นี่จ่ายค่าแรงทุกวันเลย ไม่เคยค้างจ่ายแน่นอน พอพูดแบบนี้ออกไป หลายคนก็ใจสั่นทันที เพราะนิสัยแฟนมันนี่แย่เป็นที่รู้กัน พวกเขาตะโกนหาแรงงานทั้งวันอย่างเหนื่อยยาก อาจไม่ได้ค่าจ้างกลับบ้านด้วยซ้ำ ตอนนี้มีเจ้านายใจปล้ำแบบนี้ คนโง่เท่านั้นที่ปฏิเสธ คิดได้ดังนี้พวกเขาก็หันเป้าในทันที เตรียมไปก่อเรื่องที่โรงงานของแฟน โอ้โห พวกเธอกล้าจริงๆนี่ เฮ้ หยุดก่อน โจเฉิงกง เรามาหย่ากันเถอะ ผู้อำนวยการโจ เราหยุดที่นี่ทำไมกัน นี่ไม่ใช่สำนักงานทะเบียนราษฎรซะหน่อย ตอนนี้เราไม่สามารถหย่ากันได้ ทำไมล่ะ การแต่งงานครั้งนี้เป็นแค่ทางออกชั่วคราว ฉันช่วยเธอเลี่ยงเรื่องนี้มาแล้ว ถ้าทุกอย่างเคลียร์กันหมดก็น่าจะหย่ากันได้ ใครพูดว่ามันเคลียร์แล้วกัน เรื่องของหลิวกังเพิ่งจะผ่านไปไม่ทันไร ถ้าเรารีบหย่าตอนนี้เลย ข่าวลือจะส่งผลกระทบถึงโรงงานของฉัน เก็บสถานภาพการแต่งงานไว้ก่อน รอให้ข่าวลือสงบลงก่อน ไม่งั้น นั่นก็ยังเป็นหนี้คุณอยู่ ได้ งั้นฉันขอจดไว้หน่อย นี่อะไร นี่สมุดบัญชีที่ฉันจดไว้เป็นการตอบแทน จดเพิ่มอีกหนึ่งรายการ พอชำระหมดแล้ว เราก็เลิกกันได้ หรือจากกันได้ เราเพิ่งรู้จักกันไม่ใช่เหรอ ก็ผ่านมานานขนาดนี้แล้วนี่ เฮ้ย อย่าถามแล้ว งั้นตอนนี้จะไปไหน ไปบ้านคุณไง พาพ่อแม่คุณไปตรวจสุขภาพ คุณรู้ได้ยังไง เมื่อกี้เห็นมา คุณเป็นหัวหน้าโรงงานใหญ่ ที่โรงงานคงยุ่ง พอถึงเวลาฉันค่อยไปกับท่านก็พอ ไม่ได้ ทำไมล่ะ ลุงป้าเขาประหยัดมาตลอดชีวิต เขาเป็นคนแบบเดียวกับฉันที่ขี้เหนียว การตรวจร่างกายแบบละเอียดทั้งชุด อย่างน้อยก็พันกว่าอยู่แน่ๆ เขาคงคิดว่าไม่มีโรคไม่มีภัยอะไรหรอก ให้เขาจ่ายเงินแบบนี้เอง ก็เหมือนกำลังเฉือนเนื้อตัวเองอยู่ แต่ถ้าให้คนเขยอย่างฉัน ซึ่งมาครั้งแรก เป็นคนพาไป พาเขาไป พวกเขามีโอกาสสูงที่จะไม่ปฏิเสธ มีเหตุผลอยู่นะ นี่แหละคือจิตวิทยาคนขี้งก เยอะมากขนาดนี้ ปากบอกว่าตัวเองตระหนี่ แล้วเจ้าหอยเม่นทะเลนี่อยู่ดีๆก็ซื้อมาเลย80 ตัว ออกเดินทางกันเถอะ พ่อ โอ้โห ลูกเขยฉันนี่ โอ้โห ลูกเขยหล่อเกินไปแล้วมั้ง แค่หน้าตาดีอย่างเดียวมีประโยชน์อะไร จะเป็นคนที่รักและเอาใจใส่คนอื่นไหมล่ะ จะไม่เป็นได้ยังไง กระเป๋าของหลานๆแบบนั้น เขายังช่วยถือให้เลย แค่เห็นก็รู้ว่าเขาเป็นคนอ่อนโยน รู้สึกเห็นอกเห็นใจคนอื่น จะเป็นสามียังไงก็ตาม ก็ไม่มีใครรักลูกสาวได้เท่าพ่อหรอก แต่ฉันจะพยายามนะ พ่อ ปลาน้ำใสแบบไข่หัว ผัดเส้นแห้ง3 หัว1 กำมือ แล้วก็หนังหมูเลาะกระดูกชั้นดี ทั้งหมดเป็นของที่เธอชอบกินที่สุด ถ้าไหว้บูชา ความอบอุ่นจากแม่ ความเขินอายของพ่อ ทั้งหมดอยู่ในความฝันของฉัน เป็นของฟุ่มเฟือยที่อยากได้แต่เอื้อมไม่ถึง นี่อาหารเค็มขนาดนี้เลยเหรอ พวกคุณทำยังไงถึงได้แบบนี้ แม่ อยากกินปลาต้มใสๆที่แม่ทำจัง พ่อแม่รักฉันขนาดนี้ แต่ฉันแต่งงานไปไกลเลยกลับบ้านน้อย พวกท่านอยู่บ้านตามลำพัง คงเหงามากแน่ๆ คงคิดถึงฉันใช่ไหม โอ้ เจ้าตัวเล็กของฉัน เป็นอะไรนี่ ทำไมยังร้องไห้ล่ะ เป็นอะไรไปไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่เป็นไรๆไม่มีอะไรหรอก ฉันก็รู้ละพวกแกนี่ มึงไม่ใช่คนดีหรอก เพิ่งเข้ามาได้ยังไม่ทันไรเลยนะ ก็ทำให้ลูกสาวฉันร้องไห้ซะแล้ว มึงทำอะไรกับเธอไว้ บอกมาซะ พ่อ เราไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ ยังกล้าจะตอบโต้อีกนะ ไม่มี ลูกสาวบ้านฉันบ้านเฉินเอง ฉันอยู่บ้าน ฉันยังพูดคำแรงๆไม่ออกเลย ตอนนี้เธอทำให้เธอต้องทรมานด้วยความโกรธ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ บ้านเฉินของเราไม่ต้อนรับเธออีกต่อไป ไปซะ พ่อ ไม่ใช่เขาเพิ่งเมื่อกี้เป็นฉันเอง ฉันรู้สึกว่า โอ้พระเจ้า ลูกสาวฉันเพื่อจะปกป้องคุณ ถึงกับเริ่มยอมอ่อนข้อและทนทุกข์ไปเพื่อให้ลงรอย การแต่งงานนี้ต้องเลิก ตอนนี้ต้องเลิกต้องหย่า นั่งลง ตอนนี้ต้องเลิกต้องหย่า ทุกคนนั่งลง เธอเห็นแค่ลูกสาวร้องไห้ แต่เธอไม่รู้ว่าสะใภ้ลูกเขย เพิ่งจะทำอะไรไปบ้างหรือ ข้อแรกเลย ตั้งแต่เข้ามาในบ้านเอาของขวัญมามากมายขนาดนี้ หอบหิ้วของพะรุงพะรัง ทั้งหมดนี้ลูกเขยคนเดียวแบกมาเอง ข้อที่สองเสี่ยวหลานร้องไห้ เธอมัวแต่โกรธ แต่ลูกเขยกลับเป็นคนแรกที่ทันทีเลย ส่งทิชชู่มาให้หน่อย ข้อ3เขายังแอบคีบชิ้นนั้นในจาน ซี่โครงชิ้นใหญ่ที่สุด คีบใส่ชามเสี่ยวหลาน คุณเห็นทั้งหมดไหม ลูกเขยของฉัน ไม่ต้องพูดมาก ทำทุกอย่างซึ้งใจจริงๆ เสี่ยวหลานร้องไห้เลย คงไม่ใช่เพราะถูกทำให้ทุกข์ใจ ไอ้คนแก่เอ้ย มึงรู้อะไรนักหนา ถ้าบ่นอีกนัก ฉันจะอยากกินไก่ ภรรยา เธอคีบให้ฉันนัก ส่วนตูดไก่ เอามากินสิ พ่อ แม่พูดเมื่อกี้ไม่ผิดหรอก เมื่อกี้ฉันร้องไห้เพราะเห็นพวกคุณดีกับฉันมากเกินไป ฉันชั่วขณะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ฉันดีใจนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเฉินกวงหรอก แต่ว่า แต่งงานใหม่ๆก็เป็นแบบนี้แหละ ชีวิตต้องมองไปข้างหน้า อยู่ด้วยกันนานๆถึงจะเห็นใจคน เด็กน้อย ฉันจับตาดูเธอนะ รีบกับข้าวให้ลูกเขย หยุด ฉันไม่ได้ก็ทำตามที่คุณบอกทั้งนั้นเหรอ อย่าคีบเอาส่วนหางไก่สิ กินสิ อย่าให้บ้านเราหิวตายนะ ได้เลยครับทราบ ขอบคุณพ่อ มา หาฮันนี่มา ลองดูห้องของพวกคุณหน่อย แม่ สวยจังเลย คู่บ่าวสาวพักผ่อนให้เร็วๆนะ แม่จะไม่รบกวนแล้วนะ เตียงนี่ก็แค่ 1.2 เมตรเอง ให้เราสองคนหลับด้วยกันเหรอ คงไม่เหมาะเท่าไหร่หรอก นอนบนพื้นก็ได้ เอวกับหลังคงทนไม่ไหวหรอก นอนที่ระเบียงก็ได้ มันจะลมผ่านนิดหน่อยนะ งั้นคืนนี้ จริงๆให้เราสองคนนอนเองเถอะ ไม่เหมาะใช่ไหมล่ะ ผู้อำนวยการโจ ผู้อำนวยการโจ เองคิดว่าชิ้นนี้เป็นยังไงบ้าง คุณว่าอันนี้เป็นยังไง ลองสัมผัสดูสิ คุณเธอ ฉันจูเฉินกวง ไม่ใช่คนที่ทำอะไรลวกๆ ฉันจับดูเนื้อผ้านี่แล้ว ค่อนข้างเหมือนเส้นใยแกนหุ้มที่ยืดหยุ่นสูง ต้นทุนก็ประมาณ เดาไม่แน่เธอลองจับดูสิ เธอหมายถึงจับอันนี้เหรอ ใช่ ตอนนี้เป็นหน้าหนาว ถุงเทน่องสำหรับฤดูกาลนี้ หรือก็จะบางเกินไป ไม่อบอุ่นแล้วก็มักจะเกี่ยวเป็นรู หรือก็หนาเกินไป เหมือนใส่กางเกงในผ้าฝ้ายทำให้ขาดูหนา และไม่ว่าแบบบางหรือหนา สีนี้ดูก็รู้เลยว่าไม่เป็นธรรมชาติ แค่ชำเลืองก็เห็นได้ทันที ใช่ ผู้อำนวยการโรงงานจู คุณว่า ฉันอยากปรับปรุงสักหน่อย สินค้าของโรงงานถุงเท้าของคุณ ให้ทำรุ่นหนึ่งออกมา บาง แต่ให้ความอบอุ่นและดูเป็นธรรมชาติ เป็นถุงน่องที่ยังช่วยเก็บรูปร่างเล็กน้อยได้ด้วย ฉันคิดชื่อไว้แล้วด้วย จะเรียกว่า อุปกรณ์ขาเปล่า